กลับมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมเรามาอยู่หน้าเตากันอีกแล้วนะคะเกาะติดสองเมนูที่เพิ่งได้รับรางวัลล่าสุดของทางร้านเลย
ครับผม ครับผม
คือเมนู
อ่าส้มตำแอปเปิ้ลกุ้งสดครับ
ส้มตำแอปเปิ้ลกุ้งสดและอีกหนึ่งเมนูคือ
ปูนิ่มผัดพริกเกลือครับผม
และเราอยู่กับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามสวัสดีค่ะ
ยงยุทธครับยงยุทธ
เอายงยุทธนะคะ พี่ยงยุทธแหมจำผิดตลอดและอีกหนึ่งสาวค่ะคือน้อง
น้องขวัญใจครับ
น้องขวัญใจเป็นขวัญใจของพี่ยงยุทธหรือเปล่า
กำลังจะเป็นครับ
กับไอ้ กำลังจะเป็นกับคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสาธิตเมนูแอปเปิลตามแอปเปิลกุ้งสดกันก่อนนะคะ
ครับผม
เครื่องปรุงมีอะไรกันบ้างคะพี่ยุทธคะ
อ่าเริ่มต้นต้องต้องมีแอปเปิลก่อนนะครับ
ต้องมีแอปเปิล
ครับผม
ก็คือเราจะมีแอปเปิลแดงกับแอปเปิลเขียว
แอป ครับ ครับผม
อ่า
อ่าต้องมีกุ้งสดครับ
มีกุ้งสดค่ะ
ครับแล้วก็เอ่อแครอทแครอทนะครับ
แครอทค่ะคุณผู้ชม
อ่ามีถั่วฝักยาวนิดหน่อย
ถั่วฝักยาวนิดหน่อย
ครับผมกระเทียมพริกขี้หนู
กระเทียมพริกขี้หนู
อ่าเครื่องปรุงน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลนิดหน่อยครับ
น้ำปลามะนาวน้ำตาลปี๊บ
ครับผม
แล้วก็
อ่า กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
แล้วก็โรยด้วยเม็ดมะม่วงครับผม
ใช้เป็นมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีมะเขือเทศอ่าเดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำนะคะเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาไปทำเองที่บ้านด้วย
ครับผม ครับได้ง่ายๆครับ
อ่า ง่ายๆเลยใช่ไหมคะพี่เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อยังไม่ได้ทำพี่แหมอ่าเริ่มต้นที่อะไรก่อนอะไรก่อน
ครับ อ่าเริ่มต้นเอา เอ่อแอปเปิลนะครับแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงนะครับเอามาหั่นแช่
แอปเปิ ล ค่ะ
น้ำมะนาวนิดนึงเพื่อไม่ให้มัน
อ่า
เพื่อไม่ให้มันดำนะฮะ
พี่อยู่ร้านนี้นี่เป็นร้านไฮโซเลยใช่ไหมคะพี่ก็เลยหัวสูงใช่ไหม
ครับผม อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นมานานยังคะพี่
เพิ่งเป็นครับครับ
เพิ่งเป็นนะคะ อ่าพี่คะทำไมแอปเปิลเราต้องหั่นเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆเล็กๆแบบนี้ด้วยอะคะเป็นแท่งๆ
ครับผม อ๋อเพื่อ
ไม่ใช้สับเอาหรืออะไรเอาอย่างเงี้ย
อ๋อสับมันจะเละไปนะครับอ่าครับผมเพื่อจะให้เขาแบบคลุกเคล้าเข้ากับรสชาติได้ง่ายขึ้น
สับมันจะเละไป อ๋อเนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ
ต้องหั่นพอชิ้น พอสมพอคำพอเหมาะพอเหมาะ
หั่นพอคำแล้วถ้าคนปากใหญ่อย่างหนูอะคะพี่
อ๋ออย่างนี้เลยครับ
มีดมีไหมคะ เดี๋ยวสิงเลยนะคะโอเค
อ่ะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาทำน้ำ
เสร็จแล้วแล้วยังไงต่อ
ทำน้ำยำกันเลยครับ
เริ่มต้นด้วย
อ่าเราบุบ กระเทียมนิดหน่อย
บุกกระเทียมนิดหน่อย
ครับถ้ามีครกก็ตำก็ได้นะครับ
ถ้ามีครกก็ตำก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตำคุณผู้ชมจบไหมคะ <laughs> เออพี่เข้าใจเล่นเนาะพี่นะอ่า
อ่า
แล้วก็พริก
พริกอ่ามีสีเขียวสีแดงนิดนึงเพื่อเล่นสีสันนะ
มีสี เชลเลนสีสันนะคะอ่านะคะตอนนี้พี่ยุทธก็กำลังซอยพริกกับกระเทียมนะคุณผู้ชมอ่า
ครับ อ่าตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาล
แล้วก็ใส่น้ำตาล
สักหนึ่งช้อนนะฮะ
ปี๊บประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลา
น้ำมะนาวนะฮะ
แล้วก็น้ำมะนาวสดๆบีบกันสดๆเลย
ประมาณคลุกเคล้าให้น้ำ
อ่าทีนี้คลุกค่ะ ทำทานเองที่บ้านก็คลุกชามต่อชามจะอร่อยกว่าเนาะพี่ยุทธเนาะ
ครับ ครับ ครับผมครับ ค่อนข้างจะเผ็ดนิดหน่อย ถ้าไม่ชอบเผ็ดลดพริกก็ได้นะครับ
แซ่บมากๆเลยค่ะ
หลังจากนั้นพอได้น้ำยำแล้วคราวนี้เราก็ต้องให้มันสะเด็ดน้ำหน่อย
แอปเปิ้ล อ่าแอปเปิ้ลให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคุณผู้ชม
อ่าเราใส่
ใส่กุ้งแห้งค่ะ
ครับ
ไข่แครอท
อ่าถั่วเราเริ่มบุบถั่วหน่อยครับ
อ่านี่เอาโกรธโกรธหนูแล้วครับพี่หนูแซวนิดเดียวพี่โกรธแล้วครับพี่ โกรธหนูแล้วคะเนี่ยอ๋อไม่ได้โกรธค่ะ <laughs> ใส่
มะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศนะคะคุณผู้ชม
ครับผ่าครึ่งหน่อยเขาจะได้รสชาติออกมานะครับอ่าแล้วใส่กุ้งสดลงไปครับ
แล้วก็ใส่กุ้งนะคะเป็นเมนูที่ง่ายจริงๆเนาะพี่ยุทธเนาะ
ง่ายจริงๆครับทานเองที่บ้านก็ได้ครับเด็กก็ทานได้นะครับ
ทานเองที่บ้านก็ได้จัดตกแต่งจานสักนิดนึงนะคะพร้อมเสิร์ฟเลย
ครับผม
คุณผู้ชมคะสุดยอดมากๆเลยค่ะเออน้องขวัญเขาทำอะไรให้เราบ้างคะเนี่ย
อ๋อเขาช่วยเตรียมทุกอย่างครับ
แหมออกรับแทนกันตลอดออกรับแทนกันตลอดอ่าใส่เม็ดมะม่วง อ่า
อ่าเรามี
อ่า
ดิคเลตนิดหน่อย
อ่าตกแต่งนิดหน่อยนี่ก็คือส้มตำแอปเปิลกุ้งสดค่ะสูตรพิเศษของร้านมาเรียพิซเซ่เรียแอนด์รีสอร์ทคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้เราได้สาธิตวิธีการทำส้มตำแอปเปิลกุ้งสดไปแล้วทีนี้เรามาอีกหนึ่งเมนูคือเมนูอะไรคะพี่ยุทธ
ครับผม อ่าปูนิ่มผัดพริกเกลือครับผม
ปูนิ่มผัดพริกเกลือ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเครื่องปรุงแล้วก็มีส่วนผสมอะไรยังไงกันบ้าง
ปูนิ่มทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีปูนิ่มทอดเรียบร้อยแล้ว
อ่ามีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเหล้าจีน
อ่าเหล้าจีนนะครับ น้ำตาล
น้ำตาล
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ครับพริกพริกไทยนี่
พริกไทย
อ่าอันนี้ซอสที่เราทำเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเป็นซอสพิเศษของทางร้าน
แล้วก็มีหอมใหญ่
หอมใหญ่รากผักชี
รากผักชี อ่ากระเทียมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงสับนะครับผมอ่ามีพริกไทยดำด้วย
กระเทียม ค่ะ พริกไทยดำแล้วก็อันนี้คือ
อ่าน้ำมันมะกอกครับผม
น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะคะอ่าเริ่มต้นโดยการใส่น้ำมันมะกอกลงไป
อ่าอันนี้น้ำซุป น้ำมันมะกอก
หอมใหญ่นิดนึงอ่า น้องขวัญตามมาช่วยนะคะ
อ่าโอเคครับผม
โอ้อันนี้แบบอย่างเร็วอะค่ะนะคะน้ำมันมะกอกใส่หอมใหญ่นะคะกระเทียมพริกไทยรากผักชีพริกชี้ฟ้าแดงนะคะใส่พร้อมกันเลยแล้วก็ผัด
เทียม ตัดนิดนึง ช่วงนี้เราเร่งไฟหน่อยก็ได้
เร่งไฟเป็นไฟแก่ใช่ไหมคะพี่แก่นี่ประมาณ
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ ได้ไหมคะ
ครับประมาณที่ตากล้องนะ
อ๋อ ประมาณพี่ตากล้องอุ้ยแรงมากเลยอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวระวังแต่เขาไม่จัดแสงให้พี่นะอันนั้นหกสิบแล้วพี่มันเกินห้าสิบแล้วนะ
จริงเหรอครับแต่เขายังหนุ่มอยู่นะ
เออ ยังหนุ่มอยู่นะพี่อ่า
ครับผม
พอบอกไม่ให้ไฟนะคะรีบเลยอ่า อ่าอันนี้ก็คือ
น้ำมันหอยฮะ
น้ำมันหอยสักหนึ่งช้อน
ครับ
ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อย
ปูปูนิ่มนี่เขาจะมีรสชาติของเขาอยู่แล้วครับอ่า
ปูนิ่มเนี่ยส่วนใหญ่รสชาติของปูนิ่มมันจะเป็นยังไงคะ
ออกเค็มนิดๆครับผม
ออกเค็มนิดๆนะคะเราก็ไม่ต้องใส่พวก
อ่าใส่พริกไทยดำหน่อย
ที่มันเค็มๆเยอะหน่อยนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็ใส่พริกไทยดำโอ้โหหอมมากเลยคุณผู้ชมโปะเข้าไปสำหรับ
อ่า พริกไทยป่นหน่อย
ซอสมะเขือเทศสูตรพิเศษแล้วก็พริกไทยนะคะ
ใส่น้ำซุปนิดนึง
สีสันก็น่าทานด้วยใส่น้ำซุปไปนิดนึงพอมีน้ำคลุกคลิกเนาะพี่เนาะ
ครับครับผมพอได้ซอสเรียบร้อยแล้วก็ปูนิ่มลงไปคลุกเคล้าเลย
อ่าแล้วอย่างตัว
ครับ
ปูเนี่ยค่ะพี่เวลาเราไปทอดกับน้ำมันเนี่ยเราใช้น้ำมันปกติเลยหรือเปล่าคะ
ใช้น้ำมันปกติ
ใช้น้ำมันปาล์มทั่วไปนี่ก็คือเมนูปูนิ่มผัดพริกเกลือนะคะ โอ้โหพี่เอ้ยค่ะเมื่อกี้หนูแอบบุกไปแล้วไปเจอกับพี่ยุทธมา
ค่ะ ค่ะ
ไปช่วยกันทำสุดฤทธิ์เลยนะคะก็จะได้มาสองเมนูก็คือเมนูนี้ค่ะ
ค่ะ ส้มตำแอปเปิลกุ้งสดค่ะ
ค่ะขอชิมส้มตำแอปเปิลกุ้งสดก่อนนะคะแหมน้ำลายไหลตั้งแต่ตอนที่พี่ยุทธเขาคลุกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่านะคะแอปเปิลจะสังเกตว่าปกติเนี่ยแอปเปิลทั่วไป
ส้มตำแอปเปิลกุ้งสด ค่ะ
มันจะแบบดำอ่า
อ๋อค่ะ
แต่ว่าที่นี่จะมีเคล็ดลับ
เคล็ดลับใช่ก็คือแช่ในน้ำมะนาวนิดนึงก็จะรักษาความสดกรอบของแอปเปิลไว้ได้แล้วก็ไม่ดำ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวลองชิมซิว่า
ค่ะ
นอกจากไม่ดำแล้วเนี่ยเขาจะสดเขาจะกรอบจริงหรือเปล่าค่ะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะรสชาติจะแบบว่า จัดจ้าน
ค่ะ
นะคะมีทั้งหวานเปรี้ยวนะคะครบรสเลยเขาเรียกว่าเป็นสามรสเลยและ
ปูนิ่มผัดพริกเกลือ
อือหือ คือปูนิ่มเขาเนี่ยกรอบมากค่ะพี่ แล้วก็ มันเหมือนกับพวกเครื่องเทศเนี่ยมันเข้าไปในตัวปูนิ่มเลยอะค่ะ
ค่ะ ใช่
อืม
ก็จะได้รสชาติที่เอ่อเด็กๆรับประทานได้เพราะว่าไม่ไม่เผ็ดมากเผ็ดนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ นะคะเวลาเปิดปิดร้านล่ะคะพี่เอื้อย
ร้านมาเรียที่สาขาราชพฤกษ์นี่จะเปิดตั้งแต่สี่โมงเช้า
ค่ะ สี่โมงเช้า
แล้วก็ปิดถึงสี่ทุ่มตลอดวันไม่ไม่หยุดนะ
แล้วถ้าเกิดว่ามาถามมาไม่ถูกเนี่ยอยากจะโทรถามทางสักนิดนึงเบอร์โทรของร้านค่ะพี่เอื้อย
ได้ เบอร์โทรศัพท์ของร้านก็ศูนย์สองค่ะเก้าสองเจ็ดสามห้าหกสี่ถึงห้าค่ะ
ค่ะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหาไม่เจอนะคะไม่ต้องตกใจค่ะเรามีเบอร์ขึ้นให้ที่รายการของเราอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะนะคะวันนี้น้องแตงโมต้องขอขอบคุณพี่เอื้อยมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการ
ค่ะ
ChimModCharm ค่ะนะคะแต่ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นน้องอ้ายต่อไปนี้อ้ายจะไม่แกล้งเอื้อยแล้วนะเพราะว่าอ้ายจะมาของกินฟรีตลอดเลยอร่อยมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะพบกับ
ค่ะ โอเค
ChimModCharm ได้ใหม่นะคะในทุกสัปดาห์ส่วนตอนนี้เดี๋ยวน้องอ้ายขอไปออสตอพี่เอื้อยก่อนนะคะนะพี่เอื้อยส่ง
จ้ะ
สำหรับวันนี้ รายการ ChimModCharm ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ชิมหมดชาม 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 ชิมหมดชามชิมหมดชาม ชิมหมด